สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำอาหารตามสูตรคุณแม่นะครับ วันนี้เมนูที่ผมจะมานำเสนอก็คือแกงส้มนะครับ แกงส้มปลานิลกับมะม่วงเบานะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการทำแกงส้มกันได้เลยนะครับ 1นะครับมะม่วงเบา 2น้ำมะนาวที่คั้นแล้วนะครับ 3เครื่องแกงส้มที่เราละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ 4ก็คือ ปลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำแกงส้มกันได้เลยครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราขอเตรียมหั่นมะม่วงก่อนนะครับ ผ่าครึ่งได้เลยนะครับมะม่วงเอาเม็ดออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้มะม่วงผมปอกเปลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ แบ่งครึ่งเลยนะครับ ตัดครึ่งให้หมดเลย ชิ้นมะม่วงจะได้ไม่เล็กไปนะครับ เวลาเราใส่ในน้ำแกงส้มมันจะได้ไม่เละนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมหม้อกันได้เลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำแกงส้มกันได้เลยครับ ติดเตาแก๊สก่อนเลยเหมือนเดิม ต่อไปนะครับ นี่เราใส่เครื่องแกงไปได้เลย ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ คน เมื่อเราเติมเครื่องแกงลงไปในหม้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ ให้เครื่องแกงละลายดีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเติมผักกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับทุกคน ตอนนี้ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเติมผักได้เลยนะครับ อีกนิดนึง น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็นำมะม่วงใส่ลงไปก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อปลามันจะสุกเร็ว นี่ผมใส่มะม่วงลงไปเลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ คนนิดนึงนะครับทุกคน แล้วรอเดือดนิดนึงแล้วเราใส่ปลาได้เลยครับ ตอนนี้ น้ำแกงส้มของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำปลามาใส่เลยครับทุกคน นี่นะครับผมจะเติมปลาลงไปแล้วใส่ลงไปเลย นี่นะครับ เมื่อใส่ปลาลงไปแล้วไม่ต้องคนก่อนก็ได้นะครับรอให้ปลาสุกแป๊บหนึ่ง รอหน่อยนะครับทุกคน ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเติมมะนาวลงไป1ช้อน2ช้อน2ช้อนครึ่งนะครับเพราะว่าเรา แกงกับมะม่วงอยู่แล้วมะม่วงมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราคนนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะชิมรสชาติก่อนนะครับ เดี๋ยวให้น้ำแกงเข้ากับน้ำมะนาวก่อน ตอนนี้เราชิมได้เลย ความเปรี้ยวได้เลยครับ แกงส้มปักใต้นะครับเคล็ดลับก็คือเราจะต้องเติม น้ำตาลนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะครับนี่คือสูตรลับของแม่ผมเลยครับ เติมน้ำตาลไปนิดเดียวแล้วก็อร่อยพอดีเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะชิมอีกทีนึงนะคะ เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ได้เลย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปตักแกงส้มใส่ถ้วยกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาตักแกงส้มใส่ถ้วยกันเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วดูว่าจะน่ารับประทานสักแค่ไหนนะครับ ปลา1ชิ้นไปแล้ว เห็นไหมครับปลาก็จะสุกพอดี เดี๋ยวผมจะเอามะม่วงใส่ลงไปหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ๆเพื่อนๆน่าทานไหมครับแกงส้มปักใต้บ้านเราเองนะครับแบบนี้เลย โชว์มะม่วงเบาหน่อยนะครับนี่คือพระเอกของแกงส้มเลย เป็นยังไงครับ หิวข้าวกันไหมเอ่ยผมมาเริ่มหิวแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปแกงส้มของผมนะครับทำตามสูตรคุณแม่เลยผมขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่องทำอาหารตามสูตรคุณแม่ ขอบคุณครับ